สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาดูกันในเรื่องของการชำระเงิน Play Store หรือ Google Play นะคะ ผ่านระบบของระบบ One-2-Call หรือว่า dtac นะคะค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือเข้าไปตรง Play Store นะคะ คือเดี๋ยวนี้มันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องมีบัตรเครดิตหรือว่าบัตรวีซ่าค่ะ ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยคือต้องชำระด้วยวิธีการใช้บัตรเครดิตหรือว่าบัตรวีซ่า แต่เดี๋ยวนี้พวกโปรแกรมอะไรต่างๆ พวกของ เจ้าของ dtac แล้วก็ AIS พวกนี้ค่ะเขาก็จะทำขึ้นมาให้เราสามารถที่จะชำระเงิน Google Play ผ่าน ระบบรายเดือนของเขาได้นะคะค่ะ ขั้นตอนแรกก็คืออย่างแรกก็คือเพื่อนๆจะต้องมีรายเดือนของ AIS หรือว่าของ One-2-Call หรือว่าของ dtac นะคะก่อน พอมีเสร็จแล้วปุ๊บเพื่อนๆก็เข้ามาตรงหน้าจอของ Play Store นะคะ ก็คือหน้าจอนี้ ที่เราใช้โหลดอะไรสารพัด หลังจากนั้นเพื่อนๆก็กดตรง 3 ขีดด้านซ้ายนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ พอกดเข้าไปปุ๊บ เพื่อนๆก็เลื่อนมาตรง คำว่าวิธีการชำระเงินนะคะค่ะ ตรงนี้ค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะมีวีซ่าของแอนมีวีซ่าอยู่ตัวหนึ่ง แล้วก็มีใช้การเรียกเก็บเงินผ่าน dtac ตัวนี้เพราะว่าแอนใช้ระบบของ dtac อยู่นะคะ มันก็จะขึ้น dtac ถ้าเพื่อนคนไหนที่ใช้ของ AIS มันก็จะขึ้น AIS นะคะ เราก็กดเลือกเข้าไปได้เลย แล้วก็ทำรายการไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้ค่ะ เปิดการใช้งานผ่าน dtac มันก็จะ แค่นี้เราก็จะสามารถชำระ ตัวรายการนี้กับ ระบบรายเดือนของระบบโทรศัพท์ที่เราใช้อยู่ได้เลยนะคะ หรือว่า เพื่อนๆจะ แล้วแต่นะคะว่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้วิธีการจ่ายเงินเนี่ยมันจะมีหลายช่องทางให้เราเลือกนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวแอนก็จะมาแนะนำในเรื่องของการใช้บัญชี PayPal อะไรพวกนี้ค่ะ มันก็วีซ่าหรืออะไรแล้วแต่นะคะ แต่ว่าวันนี้ก็จะเกี่ยวกับระบบของ ระบบโทรศัพท์นะคะ เห็นไหมคะ พอเรากดเข้าไป หลังจากนั้นเราก็กดเปิดการใช้งาน พอเราเปิดปุ๊บ มันก็จะมีให้เรากดยืนยันอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะผูกกับ บัญชีรายเดือนของเรา แล้วมันก็จะส่งบิลไปเรียกเก็บเราเหมือนกับวิธีการเรียกเก็บค่าบริการทั่วไปอะค่ะ ค่าโทรค่าอะไรแบบนี้ค่ะ ก็สามารถทำได้นะคะ เดี๋ยวนี้มันก็มีช่องทางให้เราเลือกเยอะแยะมากมายค่ะ ค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ